สวัสดีครับทุกคน วันนี้เรามีเรื่องราวที่น่าสนใจมากๆมาเล่าให้ฟัง เป็นเรื่องที่ทำให้หลายคนทั้งในและนอกประเทศ หันมาจับตามองเมืองไทยกันอย่างจริงจัง นั่นก็คือเรื่องราวของการยึดเนินเขา สามห้าศูนย์ คืนมาได้ของทหารไทย ก่อนอื่นเลย ผมอยากพาทุกคนไปทำความรู้จักกับเนินเขาลูกนี้กันก่อน เนินเขา สามห้าศูนย์ นี่ไม่ใช่แค่เนินเขาธรรมดา มันตั้งอยู่บนพรมแดนระหว่างจังหวัดศรีสะเกษของไทย กับจังหวัดเปรเวียของกัมพูชา ที่สำคัญคือมันเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่สำคัญมากๆ เพราะจากบนเนินเขานี้ คุณสามารถมองเห็นเส้นทางคมนาคม มองเห็นตำแหน่งต่างๆ ได้ชัดเจนมาก ใครครอบครองเนินเขานี้ ก็เหมือนกับว่าคุณถือกุญแจสำคัญของพื้นที่ทั้งหมดนั่นเอง เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นเมื่อต้นเดือนธันวาคม สองพันยี่สิบห้า ตอนนั้นเนินเขา สามห้าศูนย์ ถูกยึดครองโดยกองกำลังกัมพูชา และพวกเขาได้ตั้งรับอยู่บนนั้นด้วยอาวุธที่ทันสมัยมากมาย ซึ่งส่วนใหญ่มาจากจีน ไม่ว่าจะเป็นปืนไรเฟิล Type ห้าสิบหก เอ เค สี่สิบเจ็ด เครื่องยิงจรวด อาร์ พี จี เจ็ด ปืนต่อต้านอากาศยาน Type หกสิบเก้า และที่น่าสนใจคือ มีทั้งขีปนาวุธต่อต้านรถถัง จี เอ เอ็ม สิบ ซึ่งเป็นหนึ่งในอาวุธที่ทันสมัยที่สุดของจีนเลยทีเดียว แต่แล้ววันที่ สิบ ธันวาคม กองทัพไทยก็เริ่มปฏิบัติการที่เรียกว่า ปฏิบัติการสัตวาทีขึ้น นี่คือการเคลื่อนไหวครั้งใหญ่เพื่อยึดเนินเขา สามห้าศูนย์ คืนมา และเรื่องราวที่เกิดขึ้นในวันที่ สิบหก ธันวาคมนั้น มันเป็นเรื่องราวที่ทำให้หลายคนต้องน้ำตาไหลเลยทีเดียว ในทีมที่เข้าปฏิบัติการครั้งนั้น มีทหารกล้าสองนายที่เราต้องจดจำชื่อพวกเขาไว้ นั่นคือจ่าสิบเอกสำรวงกลางประคอง และพลทหารพนพัฒน์เสาสูง ทั้งสองคนนี้เป็นทีมยิงสนับสนุนในการปฏิบัติการ และก่อนที่พวกเขาจะเข้าไปปฏิบัติการในเช้าวันนั้น พวกเขาได้ปฏิญาณตนเองไว้ร่วมกันว่า เนินเขา สามห้าศูนย์ ต้องเป็นของไทย และธงชาติไทยต้องโบกสะบัดอยู่บนนั้น ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม การต่อสู้ในวันนั้นดูเดือดมาก ทหารไทยต้องรุกคืบเข้าไปท่ามกลางสายฝน สายกระสุน และการยิงปะทะอย่างหนัก คลิปวิดีโอที่ออกมาแสดงให้เห็นความกล้าหาญของพวกเขาอย่างชัดเจน พวกเขาเคลื่อนที่อย่างมีระบบ ทีละก้าว ทีละก้าว จนในที่สุดก็สามารถยึดเนินเขา สามห้าศูนย์ คืนมาได้สำเร็จ แต่ชัยชนะครั้งนี้มาพร้อมกับความสูญเสีย จ่าสิบเอกสำรวงและพลทหารพนพัฒน์ทั้งสองคนได้เสียสละชีวิตในการปฏิบัติการครั้งนี้ พวกเขาได้ทำตามคำสัญญาที่ให้ไว้ ธงชาติไทยโบกสะบัดอยู่บนเนินเขา สามห้าศูนย์ แล้ว แต่พวกเขาไม่ได้กลับมาเห็นมันด้วยตาตัวเอง กองทัพไทยได้ปล่อยวิดีโอเพื่อเป็นเกียรติแก่ทั้งสองคน และประชาชนชาวไทยทั้งประเทศ ต่างยกย่องพวกเขาเป็นวีรบุรุษของชาติ สองคนนี้ได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า ความกล้าหาญและความมุ่งมั่นนั้น มีค่ามากกว่าอาวุธที่ทันสมัยเสียอีก เมื่อทหารไทยขึ้นไปบนเนินเขา สามร้อยห้าสิบ สิ่งที่พวกเขาพบคือภาพที่น่าประหลาดใจมาก กองกำลังกัมพูชาได้หนีออกไปอย่างเร่งรีบ ทิ้งอาวุธและเสบียงไว้เต็มไปหมด มีปืนไรเฟิล Type ห้าสิบหก วางกระจัดกระจาย มีเครื่องยิงจรวด อาร์ พี จี เจ็ด ทิ้งอยู่ พร้อมกับจรวดที่ยังไม่ได้ยิง มีปืนกล Type แปดสิบเอ็ด ขีปนาวุธ Type จี เอ เอ็ม สิบ ลูกระเบิดมือ เครื่องยิงระเบิด แอล จี สี่ และที่น่าสนใจคือ มีกระสุนปืนใหญ่และปืนโครขนาด แปดสิบสอง มม และ หนึ่งร้อยยี่สิบ มม จำนวนมหาศาล ส่วนใหญ่ผลิตในจีนทั้งหมด นอกจากอาวุธแล้ว ทหารไทยยังยึดได้ทั้งวิทยุสื่อสาร เสบียงอาหาร และแม้กระทั่งเอกสารยุทธวิธีต่างๆ ด้วย ในบางพื้นที่ยังมีรถจักรยานยนต์ จักรยาน รถไถนา รถแทรกเตอร์ และอุปกรณ์ในครัวเรือนที่ถูกทิ้งไว้เช่นกัน พันเอกเวรยุทธ์ อาร์ เอส ไอ ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สอง ได้เดินทางไปตรวจสอบพื้นที่ในเวลากลางคืน เพื่อยืนยันการยึดอาวุธจำนวนมหาศาลนี้ด้วยตาตัวเอง และนี่ไม่ใช่ครั้งเดียว ตลอดเดือนธันวาคม สองพันยี่สิบห้า ทหารไทยได้ยึดอาวุธจากจีนได้อีกหลายครั้ง เมื่อวันที่ สิบห้า ธันวาคม ตอนยึดเนินเขา ห้าร้อย ที่ชองบัก ก็ยึดขีปนาวุธต่อต้านรถถังได้อีกนับ สิบ ลูก รวมถึงระบบจรวดสายฟ้า พี เอช แอล ศูนย์สาม ที่ถูกทำลายโดยเครื่องบิน เอฟ สิบหก ของไทย เมื่อวันที่ สิบ ธันวาคม และในการปะทะตอนต้นเดือน ก็ยึดได้ทั้งปืนไรเฟิล Type ห้าสิบเอ็ด เครื่องยิงจรวด Type หกสิบเก้า และเครื่องยิงระเบิด แอล จี สี่ ทั้งหมดผลิตจากจีน เรื่องนี้ทำให้ไทยออกมายืนยันว่า กัมพูชาได้รับการสนับสนุนอาวุธจากจีนอย่างมหาศาล แม้ปักกิ่งจะปฏิเสธว่าไม่ได้ส่งอาวุธไปในช่วงหลังๆ แต่รายงานข่าวกรองระบุว่า มีการส่งอาวุธครบชุด ผ่านเครื่องบินขนส่งทางทหารของจีน ตลอดเดือนมิถุนายน สองพันยี่สิบห้า ก่อนที่สถานการณ์จะบานปลายในเดือนกรกฎาคม ตรงนี้น่าสนใจมากครับ มันแสดงให้เห็นว่ากัมพูชาได้เตรียมการมาก่อนล่วงหน้าแล้ว พวกเขาสะสมอาวุธมาเป็นจำนวนมาก และนี่ก็เป็นคำตอบให้กับคนที่มักจะถามว่าทำไมต้องซื้ออาวุธราคาแพงๆ ทำไมต้องซื้อรถถัง ซื้อเครื่องบิน ทำไมไม่เอาเงินไปซื้อปุ๋ย ซื้อจอบดีกว่า คำตอบก็คือ เพราะการป้องกันประเทศไม่ได้ใช้จอบครับ และนี่ก็เป็นบทเรียนที่แสดงให้เห็นชัดเจนว่า การเตรียมความพร้อมทางทหารนั้นสำคัญแค่ไหน ตอนนี้เรามาดูปฏิกิริยาจากชาวต่างชาติกันบ้างนะครับ ในหมู่คอมเมนต์ที่ออกมามีหลายคนที่แสดงความเห็นที่น่าสนใจมาก มีคนหนึ่งเขียนว่า ประเทศไทยเหมือนญี่ปุ่นของอาเซียนเลย ระบบวัฒนธรรมของไทยมีความเชื่อมโยงอย่างใกล้ชิดกับญี่ปุ่น นี่เป็นคำชมที่สูงมากเลยครับ การเปรียบเทียบไทยกับญี่ปุ่นนั้น แสดงให้เห็นถึงความเคารพที่พวกเขามีต่อเรา
อีกคนหนึ่งบอกว่า ฉันเกลียดกัมพูชา เพราะมันเป็นศูนย์กลางของการฉ้อโกงและการค้ามนุษย์ แม้แต่เหยื่อหลายคนก็มาจากอินโดนีเซีย ฉันหวังว่ากัมพูชาจะกำจัดแก๊งมาเฟียที่ทำร้ายผู้คนจากต่างประเทศให้หมดไป คอมเมนต์นี้แสดงให้เห็นว่าปัญหาในกัมพูชาไม่ได้มีแค่เรื่องพรมแดน แต่มีเรื่องของอาชญากรรมข้ามชาติที่ส่งผลกระทบต่อหลายประเทศ รวมถึงประเทศเพื่อนบ้านอย่างอินโดนีเซียด้วย และมีอีกคนที่บอกว่า อินโดนีเซียสนับสนุนไทย เพราะกัมพูชาสร้างความเสียหายอย่างมากต่อชาวอินโดนีเซีย เยี่ยมมากไทยจากอินโดนีเซีย นี่แสดงให้เห็นว่ามีหลายประเทศในภูมิภาคที่เห็นอกเห็นใจไทย และเข้าใจว่าไทยกำลังทำสิ่งที่ถูกต้อง บางคอมเมนต์ก็วิเคราะห์อย่างลึกซึ้งเช่น ประเทศไทยไม่เคยถูกประเทศใดปกครองเป็นอาณานิคม และมีประเพณี หลักการ และความกำลังใจของทหารที่แข็งแกร่ง ความพร้อมในการปฏิบัติการของทหารก็สูงเช่นกัน โดยได้รับการสนับสนุนจากโครงการเกณฑ์ทหาร การฝึกอบรมการใช้อุปกรณ์ป้องกันประเทศที่ทันสมัย ยังคงพัฒนาอย่างต่อเนื่อง สนับสนุนประเทศไทย นี่เป็นข้อสังเกตที่แม่นยำมากครับ ประเทศไทยเป็นประเทศเดียวในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ที่ไม่เคยตกเป็นอาณานิคมของชาติใด และนั่นทำให้เรามีความภาคภูมิใจในความเป็นอิสระและเอกราชของตัวเอง วัฒนธรรมทางทหารของไทยก็ได้รับการสืบทอดมายาวนาน และทหารไทยได้รับการฝึกฝนอย่างเข้มงวด รวมถึงการใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัย เช่นโดรนที่ใช้ในการโจมตีอย่างมีประสิทธิภาพ บางคนก็พูดถึงความแตกต่างของคุณภาพทหาร แม้แต่ปืนสมัยใหม่ก็ไร้ประโยชน์ หากทหารยังมีทัศนคติแบบทหารอยู่ หรือมอบอาวุธที่ทันสมัยให้กับกัมพูชาเป็นเรื่องไร้สาระ และนั่นคือความเป็นจริง ถึงแม้คุณจะมีอาวุธทันสมัยครบครัน แต่ถ้าคุณไม่กล้าที่จะปกป้องประเทศ คุณก็ยังต้องร่วมแรงร่วมใจกัน คอมเมนต์เหล่านี้ชี้ให้เห็นจุดสำคัญว่า อาวุธที่ดีไม่ได้รับการรับประกันชัยชนะเสมอไป สิ่งที่สำคัญกว่าคือจิตใจของทหาร ความกล้าหาญ ความพร้อมที่จะเสียสละ และการฝึกฝนที่ดี และยังมีคอมเมนต์ที่น่าสนใจอีกมากมาย บางคนพูดถึงบทบาทของจีน สงครามระหว่างไทยกับกัมพูชาเป็นเครื่องพิสูจน์ถึงประสิทธิภาพของยุทโธปกรณ์ทางทหารที่ผลิตโดยจีน เนื่องจากทั้งสองฝ่ายก็ใช้ยุทโธปกรณ์เหล่านั้น นี่เป็นการมองในมุมที่น่าสนใจว่า สงครามครั้งนี้อาจเป็นเหมือนสนามทดสอบอาวุธของจีน บางคนก็เตือนว่า ยิ่งสงครามยืดเยื้อเท่าไหร่ ก็จะยิ่งมีการแทรกแซงจากประเทศมหาอำนาจมากขึ้นเท่านั้น และกัมพูชาปะทะไทย เท่ากับตัวแทนสหรัฐปะทะตัวแทนรัสเซียหรือจีน คอมเมนต์เหล่านี้แสดงให้เห็นความกังวลว่าความขัดแย้งนี้อาจลุกลามไปถึงอ่าวไทย หรือแม้กระทั่งดึงดูดให้มีผู้เล่นจากภายนอกเข้ามาเกี่ยวข้องมากขึ้น แต่สิ่งที่น่าสนใจที่สุดคือ หลายคนต่างชื่นชมไทยและแสดงความเคารพต่อทหารไทย สภาพจิตใจของชาวกัมพูชาเริ่มเสื่อมถอยลงเป็นอย่างแรก หลังจากถูกเครื่องบินทิ้งระเบิด เอฟ สิบหก หรือถึงเวลาแล้วที่อินโดนีเซียจะต้องส่งสินค้าให้ไทยในปริมาณมาก แสดงให้เห็นว่าหลายประเทศในภูมิภาคพร้อมที่จะสนับสนุนไทย ผมคิดว่าเรื่องราวครั้งนี้มันบอกอะไรเราหลายอย่างมากครับ มันบอกเราว่าทำไมประเทศไทยถึงเป็นที่รักและเป็นที่เคารพของชาวต่างชาติ หนึ่งคือ ความกล้าหาญและความเสียสละ จ่าสิบเอกสำรวงกลางประคอง และพลทหารพนภัทรเสาสูง ได้แสดงให้เห็นถึงจิตวิญญาณของคนไทย ที่พร้อมจะเสียสละทุกอย่างเพื่อปกป้องแผ่นดิน พวกเขาทำตามคำสัญญา และธงชาติไทยก็โบกสะบัดอยู่บนเนินเขา สามร้อยห้าสิบ ตามที่พวกเขาปฏิญาณไว้ สอง คือความมีมาตรฐานทางทหาร ไทยมีระบบการฝึกฝนที่ดี มีระเบียบวินัย และมีการใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัย ไม่ใช่แค่มีอาวุธดีๆ แต่รู้จักใช้มันอย่างมีประสิทธิภาพ สาม คือความเป็นประเทศที่ไม่เคยตกเป็นอาณานิคม นี่ทำให้เรามีเอกลักษณ์และเอกสีที่เป็นของตัวเอง เรามีประวัติศาสตร์ที่ภาคภูมิใจ และเราไม่ยอมให้ใครมาละเมิดผืนแผ่นดินของเรา สี่ คือความยุติธรรม หลายประเทศในภูมิภาคเห็นว่าไทยกำลังทำสิ่งที่ถูกต้อง กำลังปกป้องตัวเองจากการรุกราน และกำลังยืนหยัดเพื่อสิ่งที่ถูกต้อง โดยเฉพาะในเรื่องของการต่อต้านอาชญากรรมข้ามชาติที่มีศูนย์กลางอยู่ในกัมพูชา ห้า คือความมีน้ำใจและความอบอุ่น นอกจากจะเป็นนักรบที่แข็งแกร่งแล้ว คนไทยยังเป็นคนที่อบอุ่น มีน้ำใจ และเป็นมิตร นี่คือเหตุผลที่ชาวต่างชาติหลายคนเลือกที่จะอยู่ในประเทศไทย พวกเขารู้สึกปลอดภัย รู้สึกเป็นที่ต้อนรับ และรู้สึกว่าที่นี่คือบ้านของพวกเขา รัฐบาลไทยได้เน้นย้ำว่าการปฏิบัติการนี้เป็นการป้องกันประเทศล้วนๆ เพื่อรักษาอธิปไตยของชาติ นายกรัฐมนตรีอนุทินชาญวีรกูล ได้กล่าวว่ากองทัพไทยพร้อมสำหรับทุกสถานการณ์ แต่ความสงบสุขยังคงเป็นสิ่งที่เราให้ความสำคัญสูงสุด ในขณะเดียวกัน กัมพูชาก็ยังคงกล่าวหาว่าไทยเป็นฝ่ายรุกราน และได้ขอให้ศาลยุติธรรมระหว่างประเทศเข้ามาแทรกแซง พวกเขาอ้างว่าอาวุธที่มี เช่นระบบระเกียรติ บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด นั้นเป็นเพียงเพื่อการป้องกันเท่านั้น นักวิเคราะห์ระหว่างประเทศเริ่มมีความกังวลว่า ความขัดแย้งนี้อาจลุกลามไปถึงอ่าวไทย หรือแม้กระทั่งดึงดูดให้มีผู้เล่นจากภายนอกเข้ามาเกี่ยวข้องมากขึ้น แต่สิ่งที่แน่นอนคือ เรื่องราวของจ่าสิบเอกสำรวงกลางประคอง และพลทหารพนภัทรเสาสูง จะถูกจดจำไปตลอดกาล พวกเขาคือวีรบุรุษที่แท้จริง พวกเขาได้พิสูจน์ให้โลกเห็นว่า ความกล้าหาญและความมุ่งมั่นนั้นมีพลังมหาศาล และพวกเขาได้ทำให้ธงชาติไทยโบกสะบัดอย่างภาคภูมิใจบนเนินเขา สามร้อยห้าสิบ สำหรับผมแล้ว เรื่องราวนี้มันทำให้ผมเข้าใจมากขึ้นว่าทำไมชาวต่างชาติจึงรักประเทศไทย พวกเขาเห็นความแข็งแกร่งของเรา แต่พวกเขาก็เห็นความอบอุ่นของเรา พวกเขาเห็นว่าเราพร้อมที่จะปกป้องสิ่งที่เรารัก แต่เราก็ไม่ได้เป็นคนก้าวร้าว เรารู้จักยุติธรรม รู้จักความถูกผิด และเรามีหัวใจที่เปิดกว้างสำหรับทุกคนที่เคารพเรา ในวันนี้เราขอน้อมรำลึกถึงจ่าสิบเอกสำรวงกลางประคอง และพลทหารพนภัทรเสาสูง ทั้งสองท่านคือวีรบุรุษของชาติ และเราจะไม่ลืมการเสียสละของพวกเขา ธงชาติไทยที่โบกสะบัดอยู่บนเนินเขา สามร้อยห้าสิบ นั้น คือเครื่องพิสูจน์ของความกล้าหาญของพวกเขา และเป็นสัญลักษณ์ของความเข้มแข็งของชาติไทย ขอบคุณทุกคนที่รับฟังทับ และขอให้เราทุกคนภาคภูมิใจในความเป็นไทย ภาคภูมิใจในวีรบุรุษของเรา และร่วมกันรักษาสิ่งที่บรรพบุรุษได้สร้างไว้ให้เรา